สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มาดู งานซ่อมนะครับ เรื่องงานซ่อมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ด้วยเอ่อเห็นสนามแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ เอ่อ เห็นใจลูกค้านะครับ จริงๆงานหลักที่ทำอยู่นะครับ งานสร้างก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เผื่อไว้ให้ท่านลองพิจารณาดูนะครับเผื่อท่านจะ เอ่อไม่ไม่ไม่ประสบปัญหาเจอปัญหาแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ อันนี้คือสนามหนึ่งปีนะครับ สนามหนึ่งปีนะครับ พื้นสนามนะครับอ่า ไม่รู้ว่าจะในนี้มันจะชัดไหมนะครับ แต่ว่า ถ้าดูตามทรงนะครับ จะเห็นเลยครับว่ามันเป็นคลื่นมากนะครับ เป็นคลื่นมากแล้วก็ เอ่อหญ้าที่ใช้เนี่ยเป็นระยะสองเมตรนะครับหญ้าพื้นสองเมตรนะครับ แต่จริงสนามบอลก็ใช้สี่เมตรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่ลูกค้าต้องการซ่อมนี่หญ้าหนึ่งปีนะ ดูนะครับรอยต่อ อ่าท่านผู้ชมคงดูนะเนี่ยรอยต่อนะครับ ดูเลยครับ ไปหมดแล้วนะครับ หญ้าเนี่ยเนี่ยดูนี่ครับปีเดียวนะครับเนี่ยสภาพปีเดียวเนี่ย นะครับหญ้าขาดแล้วนะครับ อ่านะครับอ่าดู หัวมุมนะครับ มุมจะเป็น ตัดเลยนะครับ จริงๆมันต้องเป็นวงกลมนะครับครึ่งวงกลมอ่า แล้วก็นะครับดูดูนะครับ นี่คือหญ้าหนึ่งปีนะ เห็นแล้วก็ เห็นใจลูกค้าเลยนะครับ เห็นใจลูกค้าเลยดูนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมพาไปดูที่มันขาดก่อน เพราะว่าหนึ่งปีปกติอ่ะมันไม่มีอาการแบบนี้นะครับ แต่นี่แบบ ดูนะครับ มีขาดแบบนี้เลยนะครับ หลายจุดนะ แต่ตรงนี้มันชัดนี่นะครับหญ้าขาดแบบนี้ ครับหลายจุดเลยนะครับ ไม่มี แทบไม่มีเม็ดยางเลยนะครับ แล้วก็ทรายน้อยมากนะครับทรายน้อยนะครับ มันไม่สามารถที่จะ พยุงใบหญ้าได้นะครับ ดูนะครับ เนี่ยดูดูสภาพนะครับ เนี่ยหญ้านะครับ ขุดไปนี่ทรายน้อยนะครับ เนี่ยทรายแล้วก็ไม่มีเม็ดยางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ไม่มีเม็ดยางเนี่ยหญ้ามันก็จะมีปัญหา แล้วยิ่งยิ่งไม่มีเม็ดยางพยุงนะครับทรายน้อยแล้วไม่มีเม็ดยางพยุงด้วยนะครับ หญ้าจะล้มแล้วก็เสียหายไวมากนะครับ แล้วก็พื้นนะครับ พื้นเนี่ย เอ่อมันมันเปลี่ยนเอ่อลูกค้าเนี่ยเอ่อคือเขาแกเปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะ take take over มาแล้วก็เปลี่ยนหญ้านะครับ เปลี่ยนหญ้าเพื่อที่จะให้สนามมันดีขึ้น แต่ว่าพอเปลี่ยนหญ้าเสร็จแล้วอ่ะไม่ได้ไม่ได้ปรับพื้น พอไม่ได้ปรับพื้นนะครับ อ่ะดูดูตรงนี้นะมันตรงนี้จะทรุดเยอะนะครับ ดูนะครับ ดูลายทรุดของของพื้นนะครับ แต่ว่าเรื่องพื้นทรุดผมไม่ได้แก้ให้ เพราะว่าถ้าถ้าพื้นทรุดแก้ให้เหมือนรื้อทำใหม่นะครับ ก็เลยต้องบอกว่า เอ่อ ต้องเป็นไปตามไอ้นี่ก่อนนะครับ เป็นไปตามที่ เอ่อมันมันควรที่จะแก้ไขได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้นะครับ เพราะถ้าเปลี่ยนหญ้าใหม่ หรือว่ารื้อพื้นเนี่ย นะครับ ค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับ ค่าใช้จ่ายมันสูง ลูกค้าก็จะ น่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำมาได้ปีเดียวยังไม่คืนทุนเลยนะครับ ยังไม่ได้กำไรยังไม่ไม่ใช่อย่าไปพูดถึงกำไรเลย นะครับ แค่คืนทุนเนี่ยก็ ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ แกก็ผมก็แกก็แนะนำนะครับ ก็คุยกันแหละว่าเออก็ลองใช้ไปสักปีสองปีหาเงินก่อน แล้วปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ จะเปลี่ยนหญ้าอีกทีก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่า ลายหญ้านะครับ เป็น สองเมตรต่อสองเมตร รอยต่อก็จะเยอะนะครับ พอเวลาที่ใช้ไปนานเดี๋ยวรอยต่อมันก็จะหลุด แต่ตอนนี้หลุดแล้วนะครับ เนี่ยหญ้ามันจะห่างกันอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ หญ้ามันจะห่างกันมากนะครับ ก็เลย ต้องไล่ทำหญ้าใหม่นะครับ ไล่ทำหญ้าใหม่ แล้วก็ไล่ไล่ต่อใหม่นะครับ เนี่ยผมเห็นแล้วก็ นะครับ ก็เหมือนเห็นใจลูกค้านะครับ ก็เลย แวะตีเข้ามาทำให้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันหนักมากแล้วลูกค้าก็มีแข่งมีจัดแข่งมีอะไรด้วยนะครับ เราก็พยายามที่จะ เห็นใจลูกค้าเนาะ นะครับเห็นใจลูกค้านะครับเราไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าก็ที่มาทำเพราะว่าทำคลิปให้เห็นเพราะว่าเราจะได้เป็นข้อสังเกตไว้ว่าเผื่อ ท่านผู้ชมเจอปัญหานะครับ จะได้ จะได้รู้ว่าเออมันมันเป็นยังไงแล้ว ถ้าเปลี่ยนหญ้าแล้วหรือว่าเปลี่ยนหญ้าแล้วไม่ปรับพื้นเนี่ย พื้นมันก็จะเป็นลอนเป็นคลื่นนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ในอนาคตนะครับ อ่าเนี่ยผมให้ดูอีกจุดนึงเนี่ย เนี่ยนะครับ นี่ปีเดียวนะครับเนี่ย ห่างในขนาดนี้นะครับ คราวนี้งงเลยล่ะนะเนี่ยเนี่ยดูนะครับ ไม่มีเม็ดยางเลยนะมีแต่ทรายทรายก็ไม่ได้เยอะ ดูพื้นเป็นหลอนเลยนะครับ พื้นเป็นคลื่นเลย เห็นไหมครับเนี่ยคลื่นเยอะมากนะครับ พอคนมาเตะแล้วเขาก็จะ มีความรู้สึกว่ามัน มันไม่สนุกนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะจะไม่ค่อยมาถับมาเตะอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้นะครับก็ เป็น แนวความคิดไว้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะครับ เผื่อที่ผมอธิบายให้ลูกค้า ฟังนะครับ ก่อนที่จะทำเนี่ย หรือว่าก่อนที่จะเปลี่ยนหญ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมจะอธิบายให้ลูกค้าฟังก่อน แล้ว ประเด็นคือ ถ้า ถ้ามันดีก็ดีไปก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่ว่า อย่าเพิ่งโชคเลยครับ บางทีเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ ผมก็ยังจำคำโบราณนี้ไว้ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ บางทีผมอาจจะดูเรื่องเยอะ แต่ว่าสิ่งที่เรื่องเยอะเนี่ยมันป้องกันเรื่องพวกนี้นะครับ ให้มันเกิดน้อยที่สุดแต่พอมันเกิดแล้วเนี่ยเนี่ยครับทำมาปีนึงจะเปลี่ยนหญ้าก็เหนื่อยนะครับ จะปรับพื้นใหม่ก็เหนื่อยนะครับก็เลย เนี่ยเนี่ยอาการมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาติดตาม มาดูตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับว่า มันจะมีความแตกต่างขนาดไหนนะครับแต่ว่าถามว่าแตกต่างมากไหมก็ดีขึ้นนะครับแต่งานซ่อมคืองานซ่อมไม่ใช่งานสร้างใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะได้ให้ดีแค่ไหนก็ ไม่เหมือนที่จะทำใหม่นะครับยังไงอันนี้ต้องเข้าใจนะครับ ถ้าจะซ่อมนะครับเพราะว่าผมไปซ่อมบางบางท่านก็ คาดหวังว่ามันจะดีมากเหมือนสร้างใหม่มันมันไม่ใช่ครับ งานซ่อมคืองานซ่อมนะครับปรับปรุงให้มันดีให้มันใช้งานได้ให้มันหาให้ลูกค้าพอใจในเพราะลูกค้าของลูกค้านะคนที่มาเตะพอใจในระดับที่ เอ่อไม่น่าเกลียดแล้วก็เก็บเงินแล้วก็ค่อยมาไอ้นี่ใหม่นะครับบางท่านมีมีเงินผมเข้าใจนะแต่ว่า ถ้าเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันก็ต้อง พอที่จะ คุ้มทุนก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ ค่อย ค่อยมาสร้างใหม่นะครับแต่ว่าลูกค้าก็จะ เอ่อพอมันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะน้อยไปเรื่อยนี่สนามแข็งมากนะครับไม่มีเม็ดยางเลย นะครับสนามแข็งมาก ทรายก็น้อยนะครับเม็ดยางก็ไม่มี อ่ะก็นี่แหละครับเป็น เหตุและปัจจัยเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามตอนที่ผมทำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูแล้วก็ลองพิสูจน์กันดูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่